เริ่มเลยนะครับ ไดสตาร์ท อันนี้ตัวนี้เป็นของเวฟ125นะครับ คาบู เนาะ อันนี้คือการ กดสตาร์ทไม่ได้ ก็คือถ่านหมดแล้วแหละ ส่วนมากจะเป็นถ่านหมด เนาะ วิธีการถอดนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องถอดแบตก่อน ถอดแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยเนาะเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็จะถอดน็อต หางปลาน็อตยึด หางปลา นะครับ การถอดเราต้อง นี่ครับเราต้องหาประแจมาจับตัวล่างน็อตตัวนี้ด้วยนะ น็อตตัวล่าง แล้วก็ค่อยไขน็อตตัวบนออกนะครับ ไอของ125ตัวนี้จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นของพวก CB CBR มั้งCB CBR เนี่ย มันจะทำให้พลาสติกข้างในไดเนี่ยมันแตก ถ้าเผื่อเราไขตัวนี้อย่างเดียวเราไม่จับ เราไขตัวบนโดยที่ไม่จับตัวล่างนะครับ ไอตัวล่างเนี่ย ประแจเนี่ยหนาๆอย่างเงี้ยมันไม่เข้าหรอก เราต้องไป เจียให้มันบางครับทำให้มันบางเพื่อที่จะให้มาสอด เพื่อล็อกน็อตอย่างนี้ได้เพื่อที่จะคลายน็อตออก เนาะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือถ้าเป็นพวก CB CBR นะเราต้องระวังเลยเราต้องจับให้แน่นแล้วก็ไขตัวบนออก ไม่เช่นนั้นพลาสติกตัวไหนมันจะแตก นะครับแต่ของ125มันไม่มี เลยไม่ ซีเรียส แล้วก็ถอดไม่มีอะไรก็ถอดออกหมดแล้วก็มาถอดน็อตเบอร์10 2ตัวแล้วก็ดึงชักออกขึ้นมาเลย เนาะอันนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วไง ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิป พอถอดมาแล้วลักษณะไดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เนาะ ซูบ้า สังเกตถอดเราจะถอดไดรุ่นอะไรเราจะต้องสังเกต ว่าเขามี mark อะไรไหม นะนี่ตัวนี้เขาก็มี mark นะ เป็น mark ตัวล่าง mark ตัวบนเนาะ แล้วตัวนี้มันเป็น แม่เหล็กนะถ้าเผื่อมัน ใส่ไม่ตรงอ่ะมันจะหมุนกลับด้านไง มันจะเสียเวลา ครับเราก็ถ้ามันไม่มีนะ มันไม่มีเราก็ขีดเอาก็ได้เนี่ยฝั่งนี้ขีดไว้เนี่ยเห็นไหม มีขีดเห็นไหมขีดเราขีดอะไรก็ได้ ขีดไว้เนี่ย ถ้าเผื่อเราหาไม่เจอขีดไว้ เนาะก่อนที่จะถอด นะแต่ตัวนี้มันมี mark อยู่แล้วเขาทำมาเขาพา mark มาให้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะไขน็อตตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์7นะ ผมแนะนำให้ใช้เป็นบล็อกนะครับไม่แนะนำให้ใช้เป็นประแจนะ เพราะเดี๋ยวถ้าหัวมันเสียขึ้นมาเนี่ยมันยากในการจะถอดออก นะนี่ผมถอดออกมาแล้ว ปุ๊บถอดปุ๊บเราก็ถอดออกมานะ เดี๋ยวผมก็เราจะถอดข้างบนก่อนก็ได้ข้างล่างก่อนก็ได้ ฐานมันจะอยู่กับตัวล่างเนาะเนี่ยฐานอยู่ตรงตูดก็ถอดหัวออกก่อนก็ได้นี่ ฟับไปแล้วโอลิงร่วงไป นี่นะครับ อันนี้ก็ถอดหัวออกมาก่อน อันนี้ก็เป็นแหวนรองของเขา เนาะ แล้วก็ถอดแม่เหล็กก็ได้หรือถอดมาแล้วนี่เป็นแม่เหล็ก นะ นี่แม่เหล็กของเขานะครับ ตัวทุ่นของเขานะครับ ปั๊บ นี่ทุ่น ที่เราเรียกกันและเข้าใจ ฐานเขาอยู่ตรงนี้นี่ฐานอยู่ตรงนี้ นี่คือฐานหมดเนาะ ฐานหมดแล้วเราก็ทำไงก็ เปลี่ยนฐานไง นะ นี่ครับ เหตุผลที่ ของเขาถ้าตัวใด ของเขาเนี่ยราคาจะมีราคาที่แพงมากนะครับ ของ125นะครับ ดูลักษณะงานของเขานะครับ เห็นไหม ทองแดงของเขาเนี่ย คือมันจะทนน่ะทองแดงเนี่ยมันจะทนมากเลย มันจะกินไม่เยอะเห็นไหมฮะถ้าเป็นของแท้เลยอ่ะ เนี่ย ถ้าใดมาจากโรงงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ มอเตอร์ไซค์รถยนต์น่ะ ตัวเนี้ยเขาจะทนมากเลย นะครับ
ครับผม
มันจะไม่ค่อยสึก
เป็นเรื่องที่ผมรับฟังมาจาก
ที่หมดคือฐาน
ขึ้น
เนาะ
ที่ผมเนี่ยรับ
เขาต้องทำแบบนั้นแหละ
หัวหน้างาน
แล้วก็ดูลักษณะเห็นไหมลักษณะนี่เขาจะเป็น
ย้อนไปเมื่อประมาณสัก30 ปี
ดีด
ก่อนนู้นนะครับ
สปริง เห็นไหมฮะ
มันมีคดีหนึ่ง
อันนี้คือเหมือนรถยนต์เลยนะ
เขาเรียกว่าย้อนไปเมื่อ30
เนี่ย
ปี
คือลักษณะงาน
ที่ได้ ผม
มันดีไง ไม่มีอะไร ลูกปืนเห็นไหม
เจ้าที่ป่าไม้ใหม่ๆ
นี่
นะครับ
เป็นลูกปืนอยู่ข้างในลูกปืนเข็มไม่ใช่ลูกปืนที่มันเป็น
มี คดีเกี่ยวกับว่านักท่องเที่ยว
เป็นเม็ดอะ
ว่ามีคนมาแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวหลงป่า
ดู ลักษณะ แม่เหล็กเห็นไหม
ซึ่ง
สี่ก้อนนะฮะไม่ใช่ก้อนเดียวนะ
จริงๆแล้วเป็น ของท่านหลงพลัดถูกจับกลุ่มไปแล้วก็
นี่ เป็นสี่ก้อนนะ
แล้วกว่าจับกลุ่มมันออกมาแจ้งแต่เจ้าหน้าที่ก็ผ่านไปวันหนึ่งแล้ว
นี่ เหตุผลที่
ที่ใกล้ก็
ไดเขาถึงแพง
เรื่องนี้แล้วก็
นะครับก็มีประมาณ
ระดม ที่ทั้งหมดแล้วก็ชาวบ้าน
พอนี้เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาด
เข้าไปตามหา
นี่ก็ชุบ
คราวนี้ก็สืบหาจากเพื่อนว่าหาได้ยังไง
นี่แล้วก็ทำความสะอาด
เกิดจากการว่า
แล้วก็เปลี่ยนถ่าน
สองคนนั้น
ก็แค่นั้น
ชื่อว่า
น่าจะเสร็จแล้วก็
จริงแล้วโจแอนอ่ะ
จะล้างด้วยอะไรก็ได้ ล้างด้วย
ทำธุระส่วนตัว
แล้วแต่ถนัดจะใช้อะไร
แต่เนื่องจากมีป่า
อันนี้ผมก็มีสเปรย์ล้างอิเล็กทรอนิกส์เนาะ
อาสา
แต่ผมก็จะล้างด้วยน้ำมันก่อนแล้วกัน
ไปทำ
แต่นี่มันไม่เลอะผมก็ใช้ตัวนี้เลย
ไปทำธุระแล้วไปเฝ้าให้
สเปรย์ล้างอะไรก็ได้
ปรากฏว่า ไปแล้วเนี่ยก็ไม่กลับ
เป็นสเปรย์ล้างลิ้นเร่งล้างคาบู ล้างอิเล็กทรอนิกส์
ก็ไม่ได้
มันคล้ายๆกันนะครับ
ที่แม่ก็กลัวว่า
คือ
หลงก็เลย
ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ
เจ้าที่ดีกว่าเพื่อที่จะ มาช่วยหา
ถ้ามันเลอะๆมากผมก็จะใช้
นั้นเนี่ย
น้ำมันล้างก่อน แล้วค่อยมาตามด้วยสเปรย์
ตามหาก็ไป
นะครับเพราะสเปรย์มันจะขจัดคราบมันที่เกาะอยู่กับ
ไม่เจอก็
ชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ
ก็เลยพากันไป
ครับผมนี่วิธีถอดที่จะเปลี่ยนถ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์ 10ล็อกอยู่เมื่อกี้เนาะ นี่ตัวนี้เขาจะเป็นฉนวนนะครับ ถ่านเขาจะมีอยู่2ชุดเนาะ ถ่านชุดนี้ ที่เป็นเกลียวน็อตเนี่ยนะครับ เป็นถ่านที่ต่อจากขั้วไฟ บวก นะครับ ส่วนอีกตัวนี้ ตัวที่เขียนว่าตัว A เนี่ยจะเป็นถ่าน ต่อผ่าน กาวหรือขั้วลบเนาะ เพราะมอเตอร์นี้เป็นมอเตอร์ DC ต้องใช้ ไฟบวกลบในการ ปั่นมอเตอร์นะครับ ก็คือ ก็แค่นั้นเอง สำคัญคือ ถ่าน ขั้วบวกเนาะ พูดง่ายๆแล้วกัน เขาจะมีฉนวนกั้นเห็นไหมฉนวนกั้นเนี่ย ฉนวน ฝั่งนี้ก็คือเนี่ยมีฉนวนเนาะ นี่ถอดออกเลยแล้วกัน นี่ก็เป็นฉนวนแล้วก็เป็น กลมๆน้อยๆที่อยู่เข้าไปในร่องนี้ นะฮะแล้วก็นี่นะครับถ้าถอดแล้วก็ถอดออกมานี่ก็จะมี ฉนวนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ที่ผมให้ความสำคัญในการถอดนะครับคือ มันจะมีฉนวนตัวนี้แหละเนี่ย ถ้าเราไม่ ใช้ประแจล็อกน็อต ในการขันเนี่ย ทำให้ฉนวนที่อยู่ตรงฝั่งนี้ มันแตก นะครับมันแตกแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ต้องดัดแปลงเอา หาอะไรก็ได้มา มาทำเป็นฉนวนแทนนะเพื่อที่จะไม่ให้ไอเนี่ย ไอเกลียวเนี่ยไอแท่งเกลียวน็อตเนี่ย สัมผัสกับโครงของมอเตอร์นะครับ มันจะเกิดการช็อตเนาะ เนี่ยอันนี้เนี่ยคือมันแตกนะ แต่จากการถอดครั้งก่อนของใครก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย ปกติมันจะเต็มเลยนะ
ครับ
ครับ
ดูแล้วครับพี่แจ๊ค
คือการถอดไดมันถ้าเป็นน็อตล็อกสองตัว
ก่อนอื่นเลยนะครับที่
สำคัญ
อันดับแรก
เราต้อง
ต้องพูดถึงเลยคือคุณลุงที่มา
จับ ประแจ หาประแจมาจับน็อตสองตัวล็อกเข้าด้วยกันนะครับนี่ผมถอดออกเลยกัน
ที่ได้ดูครับ เขาบอกชอบมาก
ปุ๊บถอดมาปุ๊บ
เล่นโคตรดี
อ้าวพี่ไม้ร่วงไปไหนเนี่ย
ใช่เล่นสุดยอดมากผม
โอเค โอ้ใครที่หยับคาย
แต่ว่าภาพรวมผม
นี่ครับนะนี่นะฉนวนเนี่ย
ตลกกว่าเรื่องที่ผมเล่าอีกครับ
ปกติมันจะไม่แตกอย่างนี้นะแต่นี่มันแตกแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เราจัดการได้ นี่ ครับ อะไร ใดเนาะ นี่ เป็น นี่ของเก่านะครับ อะไรเราที่เราเบิกมาเป็นของ CBR นะครับ150เนาะไดตัวนี้ใช้ด้วยกันกับ CBR 150นี่นะ เราแกะมาให้ดู นี่ครับได ฐานไดเขาใหม่แล้วฐานไดแบบนี้เขาจะไม่มีสปริงให้นะ ให้ดูปุ๊บ จะไม่มีสปริงให้ เราต้องถอดสปริงมาใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ก่อนจะใส่เราก็ต้องเช็คความคล่องของฐานก่อน ตอนแรกมันไม่คล่องอย่างนี้นะพอดีผม เนี่ยมันมีรอยเศษจากการปั๊ม ผมก็ตะไบออก ไว้ออกให้มันคล่องนะ ไม่ต้องคล่องอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เวลาประกอบแล้วก็ ผมทำปกติ นะ นี่ก็ ประมาณนี้ โอเค ครับผมก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวประกอบ